สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่างอัด โอเค มาดูเครื่องตัวนี้กันว่า ฉีดฉีดไปแล้ว ปั๊มไม่ทำงาน สันนิษฐานว่าลูกปืนน่าจะแตก เดี๋ยวเรามาถอดยกเครื่องออกกัน โดยการถอดเอา ปั๊มสายออกก่อนสายปั๊มนะครับ ตรงนี้เห็นไหม นะฮะหนึ่งตัวนี่สองตัวนะครับ แล้วก็ถอดน็อตแท่นครับ ข้างในนู้นตัวหนึ่ง นี่อีกสองตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลย
ขบู
ครับ จากที่เรา ถอดสายตัวนี้มาแล้วก็สายตัวนี้นะครับ เรามายกเครื่องออกเลย แต่มันยังไม่ออกนะครับ
โอ้ยมึงทอดมึงยังถ่ายวิดีโอแอคท่า
ต้องชักสายน้ำมันก่อน
เก๊กเก๊กบ้าเลย เก๊กที่ไหน
ถ่ายลง YouTube
ให้บอลถือให้บอลถือให้มันทีอ่ะ
แนวนอนนะ โอเคพอเราชักสายน้ำมันออกแล้ว
เก๊กเก๊ก
ต้องชักสายเร่งออกด้วย เหน็บไปก่อน
เน็บไม่อยู่แล้ว
นี่ครับสายเร่ง เวลาเราถอดเราต้องชักสายตัวนี้ออกมาข้างหลัง ดึงออก นะครับ ครับ ดึงออกแล้วเป็นงี้ฮะมันเป็นบินล็อกมัน กดลงหน้า โอ้โหติดหนึบเลย หลังจะเอาคันเร่งออกแล้วยกเครื่องออก ลง ยกเครื่องออก โอเค ติดสายดับกล้องซูมครับกล้อง กูไม่ได้มึงกดซูมว่ามึงเอามาใกล้ๆ เออ ชักสายออก สายสวิตช์กลับ โอเค เครื่องออกมา จะได้ปั๊มมา ถอด โดยถอดหน้าคลัตช์ ตรงนี้เห็นไหมสี่ตัว
ยาก
ซูม ได้นี่น็อตสี่ตัวนะครับ ตรงนี้ตัว
โอเค
ก็ได้
กูแล้ว
พอถอดแล้วนะครับ ดึงออก นี่ครับ คลัตช์ เวลายืดสปริงก็ไม่ต้องยืดเปลี่ยนสปริงอ่อนเอา
ทำอะไรแต่ยังไม่ค่อยลง
มาดูกันว่าทำไมมันไม่หมุน ติดตึกเลยหน้าขาด มาถอดดู โดยถอด เอา ช่วงนี้นะครับ น็อตตัวนี้ สองตัว แล้วก็น็อตนี้อีกสองตัว แล้วคลายนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอดนี้อีกสี่ตัวนะครับ ถอดก็ชักนะครับ ชักนี่ออก
ดูนะดูนะ
รอแล้ว สองก๊อก
ที่เลยเหี้ย ดีแล้วเรามาไหวเลยพ่อ พ่อเข้าเข้ามาให้ของขวัญเนี่ย แต่เราก็เขาเรามันนะเราหนูอายคน
โอเค ถอดออก ตัวนี้ออกมา โอ้โหน้ำมันครับกล้องซูม
น้ำมันอะไร
เดี๋ยวโคลน น้ำมันหรือที่ตัว เราไปเททิ้ง
ตอบแล้ว
น้ำ ที่เห็นนี่น้ำนะครับไม่ใช่น้ำมัน เราก็นึกว่าน้ำมัน ต่อไปนะครับ ถอดน็อตนี่อีก กี่ตัววะหก
เจ็ด
เจ็ดตัวนะครับ
ถอดเข้าเข้าแล้วไปฉีดไหม ชำแหละอันนี้อันนี้คือการชำแหละ
นะครับ พอถอดออกมาแล้วสุดท้าย แล้วก็หาค้อนเคาะ เวลาเคาะก็ค่อยๆระวังระวัง อย่าไปเคาะแกนนะครับเดี๋ยวแกนเสียแกนตัวนี้นะครับห้ามไปเคาะเดี๋ยวลาย
ไม่ออก ไล่ไล่ก็ดีดิ ไม่ออกครับ ออกแล้ว ออกแล้วนะครับ โอ้
อย่าอย่า
โห โอ้โห
เหน็บครับ ออกมาแล้ว สรุปว่า ลูกปืนคอนได้ เห็นไหม เราเห็นไหม นี่ครับ คอนได้ทุกตัวครับ ลูกปืนแตก อาการลูกปืนคอน เปลี่ยนหมด
พี่เล่นก็ไอคนที่อยู่ดอนด้วยเหรอ เนี่ย ออกเลยอะ
ต่อตัวนี้ออกมาครับ ลูกปืนนะครับ ไปหมด
อะไรวะ
มีแต่น้ำ
อันเนี้ยเขาเขาเรียกอะไร
เปลือง
เฟืองแต่ถ้าเป็นเป็นเป็นรถเรียกเรียกว่าอะไร
เปลือง
ก็ล็อกอยู่นั่นแหละ
แคม แคม
ปืนทั้งพวงเลย
ลูกพวงครับ
ทุกพวงเลย น้ำเข้า มีกี่ไอ้พวกเนี้ยฮะเบอร์อะไรดูดิ หกฟุตเบอร์หนึ่งป่ะ
เบอร์อะไร มองไม่เห็นเลย
นี่สะอาดสะอาด
หกศูนย์หนึ่งแบบ
ไม่มีตีมาหรอกของจีน ลูกปืนจีน
ต้องศูนย์หนึ่ง นี่เบอร์อะไร
มองไม่เห็น
ลูกปืนจีนไม่มีบอก
มี มีแต่มันตีออกหมด
ไม่มี ไม่มีอ่ะ
วงใหญ่เตี้ยไหม
มีลูกปั๊มอ่ะ ดูเฟือง เฟืองยัง
ลูกปืนเตี้ยหมด
ตอนนี้ยังโอเคอยู่ เฟืองนะครับ
เป็นเลยลูกปืน
ลูกปืนตัวใหญ่ โอเคนะครับ มีแต่ลูกปืนนะครับ
วงใหญ่สิบ วงเล็กวงละสี่สิบสี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหกสิบหก
นี่ครับวิธีถอดตัวนี้ออก
เออถอดถอดถอดเขาลีลา
คีมล็อกหนีบ หนีบวางเขี้ยวด้วย เขี้ยวสึก แล้วก็ตอกออกนะครับ ครับออกแล้ว หมุนออก ถ้วยคัด ก็เจอ ซีน ตอกออกเลย
วงไอ้รับตัวในเสียเปล่าครับ
หมด
วงรับไปมีตัวในที่ไปลูกปืนตัวใน
ทั้งหมด ทั้งหมด ยังไม่ออก
แกนมันก็จะไปแล้ว
นี่ครับ ถอดออกมาเป็นนี้ เปลือง
แกนมันก็จะไปลูกปืนตัวในนี่ก็เที่ยนะ ลูกตัวนี้
เป็นอย่างนี้ มีปืนตัวนี้อีก
เพราะไม่คงอะ เพราะแกนนี้มันก็จะรุดแล้วแกนนี้มันหมดสภาพ
ตอกออก
ผมก็ซ้อมไม่ถูกนะ ที่ก็จะซ้อม แกนมันเริ่มที่จะเริ่มเนี่ย ไปได้ไม่นาน
เฮ้ยตากล้องจับดีๆ
นี่เลย
ซ่อมก็ประมาณอ่ะตีว่าลูกปืนแล้วก็
จับดีๆ
นี่เลย
ค่าแรงทำเนี่ย
ปั๊มนี่เลย
ประมาณ ประมาณแค่สามร้อยประมาณสามร้อย
ดัง ฝาเลยนะครับ เฮ้ยน่ารักว่ะ
ปืนเออมีไอ้พวกเล็กนี่แหละ
เราตอกออกมาก็จบกัน เปลี่ยนลูกปืนใหม่ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ซีลเปลี่ยนใหม่ให้จะซ่อม โอเคครับ ขอจบแค่นี้